มาดูข้อ 35 กันค่ะ ถามว่า องค์ประกอบหลักของ white matter ของสมองสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นสูงคืออะไร 1. Dendrite 2. Cell bodies 3. Dendrites และ cell bodies 4. Myelinated axons และ 5. Non-myelinated axon ก็คือมีไมลินกับไม่มีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เซลล์มันเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้คือ cell body ถูกไหม แล้วก็จะมี หัวเดนไดรต์หุ้ม ซึ่งเดนไดรต์ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่รับกระแสประสาท เนาะ แล้วก็พอยื่นออกไปก็จะเป็นแอ็กซอนใช่ไหม อันนี้คือแอ็กซอน เดนไดรต์ แล้วก็จะมี cell body เนาะ ซึ่งแอ็กซอนเนี่ย มันก็จะมีหรือไม่มี myelin sheath ก็ได้ อันนี้คือ myelin sheath เนาะ โอเค ทีนี้ นี่ มันมีสองแบบใช่ไหม มี gray matter กับ white matter ถามว่าต่างกันยังไง gray matter เนี่ย จะไม่มี ไมอีลิน มันก็เลยจะเป็นสีเทาๆเนาะ แต่ว่าพอมีไมอีลินนะมันก็เลยจะเป็นสีขาว เพราะว่าไมอีลินมันเป็นไขมันใช่ไหม ไขมันก็จะแบบ ขาวๆอะนึกถึงมันหมูเห็นไหมเออ เป็นขาวๆนั่นแหละ แปลว่า แล้วส่วนที่มันมีเหมือนกันก็คือเดนไดรต์ใช่ไหม cell body มันก็มีเหมือนกันเลยเนาะ แล้วเขาถามว่าเป็นองค์ประกอบหลักของ white matter อะ คือมันก็ต้องตอบ ไมอีลินนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเซลล์หนึ่งอันน่ะไม่ได้มีหนึ่งไมอีลินซะหน่อย มีตั้งหลายไมอีลิน แต่ว่าเซลล์หนึ่งอันน่ะมี cell body แค่หนึ่งอัน มีเดนไดรต์หนึ่งอัน แล้วก็มีแอ็กซอนหนึ่งอัน ถูกปะ แต่ว่าไมอีลินเนี่ยมีเยอะเลย ก็เลยต้องตอบว่าแบบ myelinated axon เนาะ เพราะว่ามัน มีมากสุด แล้วเขาถามองค์ประกอบหลักก็คืออันที่มีมากสุดถูกไหมก็ตอบข้อ 4 ถูกแล้ว โอเค โอเคค่ะ